ผมก็จบจบรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจอกันที่น่าจะเจอกันที่ บ้านเลย มัดจำแล้ว มันสวยบาดตาบาดใจเหลือเกินอดไม่ได้ก็จัดเลย ไปได้ยัง ไปโฆษณาให้เนี่ยงามปะ
งามงามงามเคียงนี่
ฮะ
เคียงนี่ไม่ทำเคียงออกจากศูนย์คนกันศูนย์นั่น กันฮีโน่เลยเคียงนี่
งามแบบ
เหลี่ยมงามงามเลย
งามบักครั้งเลยดิ
งามบักครั้งเลย
วันนี้ วันนี้พาลูกเจ๊กมาด้วยครับผมอาตี
รู้ว่ารู้คักซีเลยคักซีนี่
อาตีเลย
คักซีนี่คักซีนี่ยาคนเส้นเลยคักซีนี่
ลูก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 สายเชื้อสายจีนเชื้อสายเก๊กอาตีตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวเออ
ดูคักซีเลยคักซีนี่
อาตีครับอาตี ลองไม่ถือตาเนี่ยตีอย่างเดียวเลยต้องถือตา
ยาวเป็นเข็มได้ปะ
แต่ผมมากับเสียย่างเนี่ยซวยตั้งแต่ออกจากบ้านเลย ไม่เคยเจอขนส่งก็เจอ เจอขนส่งตั้งอยู่ที่ทางมาบลเบือ เจอขนส่งแล้วยังมาเจอด่านอีกสองด่านเนาะผมไม่เคยเจอผมก็เจอ ไม่เคยเห็นตั้งโอ้โห เป็นไงเจ้าพ่อวังน้อย
สวยครับ
สวยไหม
สวย
เป็นเศร้าๆสงสัยแฟน หนีไปหาชู้แล้วบ่
แฟนไม่มีครับ
นั่นแหละ เครื่อง สามสี่สี่ เอ โอ เก้า นะครับตรงรุ่นบ้านเราครับตัวนี้รีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สายล่องนะครับชอบมากตัวนี้เครื่อง เอ โอ เก้า อเล็กไปสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยดิ สตาร์ทให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหน่อยนะครับตัวนี้เป็นสิบล้อ แท่นใหญ่นะครับของแท้เลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่มีตังค์ผมมัดจำไว้ก่อนนะครับ อีกสองเดือนเจอกัน ใครต้องการจบอยู่ที่นี่เลยก็ราคาไม่แพงไม่ได้บวกค่าขนส่งนะครับใครสนใจอยากจะจบก็จบได้ ตัวนี้เป็นดุมเบรกใหญ่นะครับของแท้เลยนะครับดุมเบรกใหญ่ไม่ใช่ว่าแท่นเตี้ยมามาใส่ขอบใหญ่นะ เป็นดุมเบรกใหญ่นะครับตัวนี้ เอา ก็ถ้าเกียร์ไม่ว่างมันจะสตาร์ทติดไหมล่ะ มาฟังเสียงกัน อย่างน้องเบิ้ลด้วย เบิ้ล น้องเบิ้ลนั่นทีเห็นเครื่องมันหลอกมันลงไหม เห็นมือติ๊กติ๊กติ๊กนี่เห็นหลอกมันลงเออ ตอนนี้ลมมันยังไม่เต็ม อ่ะ เสียงเสียงปั๊มลม เครื่องสามสี่สี่เสียงปั๊มลมแบบนี้แหละ ฮะ โอ้แต่สวยจริงคันนี้ กิ๊บเลยผมจนอดใจไม่ไหว ที่ผมต้องดันด้นลงมาเชียงกงก็เพราะคันนี้เลยนะ เนี่ย เครื่องสวยมากครับ เอ โอ เก้า สามสี่สี่นะครับตรงรุ่นวิกเตอร์บ้านเรา เขาบอกว่าสาวกสายล่องพลาดไม่ได้เลยคันนี้ถ้าจะเอาไปทำรถคอกวิ่งล่อง นะครับมันไม่ใช่สองเพลานะคันนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ สำหรับสายวิ่งล่องโดยแท้ทรูเลย เดี๋ยวพาเดินดูสี เชสซีสวยมากระบบเต็มกิ๊บเลย นี่ น็อตยังเป็นสีอยู่เลยอะ สวยจริงคันนี้สภาพให้กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
เก้าสิบเลยใช่ไหม เจ้าพ่อเซียงกงบอกให้เก้าสิบ สวยมากเลยคันนี้กิ๊บเลยครับ
ย้ำใหม่
เหมือนรถใหม่เลยเนาะ
โอ้ยย้ำใหม่
เหมือนย้ำใหม่
ย้ำใหม่ ของเก่าของเก่าเป็นอย่างนี้ย้ำใหม่
ย้ำใหม่ได้ไง มันโดนไอ้นี่หุ้มหรือเปล่าไอ้ตัวพลาสติกหุ้มลงหรือเปล่ามันจะย้ำใหม่ทำไมให้ถามหน่อย ไม่ได้ย้ำมีสนิมอยู่ ก่อนที่เขาจะปูแผ่นยางลงเขาก็เอากาวใส่เนาะ ระบบลมเต็มนะครับเพลาเดียวสำหรับรถวิ่งล่อง ใครที่สนใจจะไปทำรถวิ่งล่องทำรถคอกวิ่งล่องวิ่งกระเทียมวิ่งหอม ขนช้างก็ได้เอา เนี่ย ยางสองเส้นนี้เปลี่ยนให้ครับเปลี่ยนเป็นยางใหม่คือยางไม่ต้องซื้อเลย ใช้ยาวๆไปเลยครับยางตัวนี้ ยางนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสลับสองเส้นเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนออกให้มันเท่ากันนี่แหละ ปีเท่าไหร่เล็กดูยางให้หน่อยดิ ปีเท่าไหร่
ปีสิบแปด
ปีสิบแปดนี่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  แปดนะครับ ยางใหม่ๆอยู่เลย เขาข้างใหญ่ดุมใหญ่นะครับไม่ใช่ว่ารถแท่นเตี้ยนะรถแท่นใหญ่
แล้วคันนี้ขับไปวันนี้เหรอ
ไม่เอา คือวันเนี้ยมาจ่ายรถคันนี้เพื่อที่จะเอาอินวอยไปทำทะเบียน
อ๋อแล้วก็เอารถเวียเอาเวียมาส่งเขา
ใช่ เขาก็จะมาวัดช่วงอยู่ที่นี่แหละ
แล้วไปดูเครื่องปะ
ไป
ไม่ใช่ไปซื้อล้อไว้ให้รถงาน
ก็แต่คันนี้สวยจริง อืมจะไปโอนตังค์ให้เขาก่อน โอนตังค่ามัดจำก่อน อู้คันนี้ ผมกลัวเหลือเกินตอนแรกกลัวว่าใครจะมาเอาก่อนกลัวมากเลยต้องต้องลงมาเองอ่ะ พร้อมทะเบียนเดี๋ยวผมไปคำนวณเรื่องทำทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวทำทะเบียนไว้เลยช่วงล้อตัวนี้แหละ มีนี่ตลับเมตรป่ะครับ เล็กดึงตลับเมตรให้หน่อยดิเล็กดูช่วงล้อให้หน่อย ดูตลับเมตร ดึงไป ดึงไปหากลางเพลาเดี๋ยวเล็กอยู่ อันเล็กไปนู่นกลางเพลาโบกี้ ประมาณ เฮ้ยสุดแล้ว
ตรงอีกดิกลางล้อดิ
เออ เออไม่ใช่กลางล้อกลางเพลาโบกี้
วัดตรงกลางล้อก่อน
กลางล้อก่อนใช่ไหม ขีดเส้นด้วยเด้อ อันเนี้ยห้าเมตรอยู่ตรงเนี้ย
ไปเข้าไป
หลุดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยขนาดนี้ก็พัง เออ ขนาดนี้ก็พัง สวย <coughs> กดตัวล่างกดตัวล่างเออ กดตัวล่างแล้วชักเข้าไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวเลื่อนเข้าไปมันอยู่ข้างล่าง
มันล็อกเนี่ย
เออบีบด้านข้างไหม เอาแล้วเจ้าพ่อวังน้อย <laughs> ได้เรื่องแล้ว มันต้องบีบไว้ข้างล่างไอ้คานล่างแดงๆอ่ะเออนั่นแหละเออบีบแล้วก็ชักเข้าไปนั่นแหละ
มันหลุดแล้วเนี่ย
หลุดเบ้าเหรอ
อืม
เฮ้ยนานเห็นไหมได้ละอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้ห้าเมตรอยู่ตรงนี้
มือ
อ๋อดึงไปตรงกลาง กลางเพาโบกี้เท่าไหร่
เมตรสี่สิบ เมตรสี่
ก็ หกเมตรสี่ หกเมตรสี่สิบนะครับ เดี๋ยวดูตัวเชฟซีดิว่าเชฟซีได้กระบะกี่เมตร อ่ะไป เนี่ยถ้าวัดจากตรงเนี้ยกระบะเริ่มจากตรงนี้ ห้าเมตรถึงตรงไหน เออไป อืมไปนี่ เจ็ดเมตรได้นะเนี่ยโอ้โหตลาดต้องการเลย
แปดเมตรสามสิบ
แปดเมตรสามสิบโอ้โห สุดจัด แปดเมตรสามสิบครับ เป็นเพลาใหญ่นะครับของแท้เลยนะตัวนี้นะเพลาใหญ่
สายอย่างเนี้ยเขายุ่งกันยัง
สายลมระบบลมทั้งหมด
มันยกล้อเลยวะเนี่ย
บ่ได้ นี่แหละเอาไปไม่ต้องแปลงเป็นแท่นแหนบรถล่องไม่ต้องแปลงนะเล็กเนาะใช้อย่างนี้เลยสบาย
มันเป็นแผ่น
นิ่มด้วย รับน้ำหนักได้ยี่สิบห้าตันนี่สบาย
เข้าเข้าเดียว
คือรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยน้ำหนักรวมของยี่สิบห้าตัน แต่เฉพาะเนื้อเนี่ยยี่สิบห้าตันถุงลมรับได้สบายครับ ถ้าใครสายแบกก็ มันแบกไม่ได้หรอกทุกวันนี้อันนี้พูดเปรียบเปย นะแต่ว่า มันเป็นช่วงล่างใหญ่สังเกตดูตัวนี้
ลองเบรกที่ที่พามาเลยจ้า
อืม สังเกตดูตัวนี้ ใหญ่ ยาวลงมา ลูกบาศก์ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ สภาพดี ถุงลมยังสดนะครับ ที่หน้าเลย เป็นไง อาตี โอ้อาตีเลยอาตีแบบ เจ้าพ่อเสียงกูมึงน้อยไป
ผมมีวางสีเลย
ใส่หัวเลย
มีวางสีมีวางสี
ไม่มีบางตีเลยวะ
มีวางสี เรียกว่าเป็นอาตีอันนี้
เครื่องสวยครับคันนี้เครื่องเครื่องดีนะ มันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งคิดดูว่าพลาสติกตัวเนี้ยสดมากคือมากับรถเลยนะครับ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้ก็คือครอบกระจก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่ให้ครอบกระจกเลดนะตัวนี้ โครเมียมมีขายนะครับผม
หาไม่ได้นะ
เออ
หาหมื่นหนึ่ง
ชุบเอาไม่ยาก
ชุบดิ
ดูข้างในโอ้โหอเล็กมันมันเป็นรถอะไรทำไมมันใหม่ขนาดนี้อเล็ก
มีรถหลวงไง
มันเป็นรถหลวงแบบแบบใช้ในในในงานหลวงเนาะ
ใช่
มันใหม่มากดู
หลวงไม่มีก็ไม่ออกเหมือนรถดับเพลิงอ่ะ
เออ
นั่นก็ไม่ได้ใช้
ที่จริงถ้ารถใช้งานมันจะไม่เป็นทรงนี้นะอันนี้มันใหม่จริงๆ ใหม่จนแบบว่า ใครที่หารถล่องหรือว่า รถเอาไปทำเทรลเลอร์สิบน็อตนะครับเอ้ยไม่ใช่สิบล้อนะครับไม่ใช่สิบน็อต ก็ติดต่อมาได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สองครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม